ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะให้เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยครับ เมนูนี้จะเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวดี สันคอต้มโหระพาครับ เริ่มนำสันคอหมูมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็นำมาแล่เป็นชิ้นบางๆ เอาแบบขวางลายนะครับ เขาจะได้ไม่เหนียวนะครับ
อาหารไทยสูตรโบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไป
ต่อไปก็นำพริกแห้งมานะครับ เป็นพริกแห้งของทางใต้นะครับ ตบๆให้ แตกๆหน่อย แล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียมดองนะ แล้วก็มาตั้งกระทะกันเลยครับ นำหมู สันคอหมูของเราเนี่ยลงไปรวนในกระทะก่อนเลยครับ ที่รวนเนี่ยเขาจะได้ไม่คาวด้วยนะครับ ให้เขาสุกสักเล็กน้อย
รับรองไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียว
จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปปลายช้อนนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ เริ่มผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ นี่แหละครับ เรารวนตอนนี้หมูของเราก็มีรสมีชาติ แล้วก็น้ำก็ออกรสมาคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ
หายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนม
คราวนี้ก็ใส่กระเทียมดองที่เราบุบๆไว้เนี่ยลงไปได้เลยครับ
เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย
แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ
ไม่ต้องพึ่งดวงดวงแค่นี้ก็พอใจ
คราวนี้ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ
ทุกจานกับข้าวของเชฟรับรองไม่มีใครผ่าน
เอาให้ท่วมหมดเลยนะครับ เมื่อน้ำเดือดขึ้นมาก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ น้ำซุปของเราก็จะได้ใสนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแห้งลงไปเลยนะครับ ในส่วนของความเผ็ดนั้นนะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ใบโหระพาเด็ดลงไปครับ เพิ่มกลิ่นหอมเลยครับ
สอนทำให้คุณลอง
คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ลองชิมรสชาติดูนะครับ ว่าอยากจะเติมรสชาติไหนอีก สามารถเติมได้ตามใจชอบเลยนะครับ เมื่อตักเสิร์ฟแล้วเนี่ย เชฟก็จะเติมด้วยน้ำมะนาวลงไปอีกครับ เพิ่มความเปรี้ยวครับ โอ้โห ร้อนๆนะ แล้วก็มีความเปรี้ยว มีความเผ็ดเล็กน้อยนะครับ ซดกันโล่งๆคอจริงๆครับ เมนูนี้ แล้วก็มีกลิ่นเสน่ห์ของใบโหระพานี่แหละครับ อ่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่เชฟเอามาแนะนำกัน น่าจะทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ ลองทำตามกันดูครับ สวัสดีครับ